สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ ฟามาโดกวักมรกตค่ะ ชำไว้ในน้ำ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถาง เพื่อเอาไปชำในดิน แต่ตอนนี้มาดูที่ชำไว้ในน้ำ โชว์เอาไว้เหมือนจะกันนะคะ อุ้ยมีรากแล้วค่ะ โอ้มีรากเกือบทุกอันมั้งเนี่ย โอ้ยอันนี้รากเยอะเลยค่ะอันนี้รากเยอะเลย มีรากเกือบทุกอันเลยค่ะ ดูเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปชำลงดินนะคะ เพื่อให้เขามีโคน อุ้ยอันนี้รากเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยมีรากทุกอันเลยค่ะ ชำง่ายมากเลยค่ะ กวักมรกตเนี่ย นี่ อันนี้ไม่ขึ้นค่ะ อันนี้รากออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถาง เพราะว่าเราโชว์ไว้ตั้งนานแล้วค่ะ อันนี้เสียค่ะ นี่ค่ะ มีรากเกือบทุกอันเลยค่ะ มีรากเกือบทุกอันเลย มีรากเกือบทุกอันเลย อันนี้เราชำใส่กระถาง เอยใส่ถ้วยโชว์ไว้แบบ โชว์เหมือน เหมือน เหมือนดอกไม้อะค่ะ อ่า อันนี้เสียค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ลากออกแล้วค่ะ อันนี้ก็ลาก โอ้ย อันนี้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย นี่เยอะมากเลย นี่ค่ะ อันนี้คือหินที่มันเราเอามาใส่ไว้ในถ้วย แล้วก็หล่อน้ำ เอา เอาโชว์เป็นจกันด้วยค่ะ แล้วก็ชำไปด้วย ตอนนี้เขาเริ่มออกรากแล้ว เดี๋ยวเอาไปลงดินค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ